แบงก์ยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นเตือน หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าอ่อนหนักๆในสามทศวรรษไม่ใช่เยนปีนี้จะทะลุถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนซะด้วยซ้ำไปนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail แบงก์ยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นเตือน หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าอ่อนหนักๆในสามทศวรรษไม่ใช่เยนปีนี้จะทะลุถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนซะด้วยซ้ำไปนะครับ ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนในขณะนี้ทั่วโลกเดินทางกันมาถึงครึ่งปีกันแล้วนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียเนี่ยก็ถือว่ามีหลายสกุลสำคัญนะครับที่ถูกจับตามองไม่ว่าจะเป็นสกุลที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นกลุ่ม จี เจ็ด ในเอเชียบ้านเราก็จะมีอย่างเช่นเยนญี่ปุ่นถูกไหมฮะหรือว่าจะอยู่ในพวกตลาดประเภท โอ อี ซี ดี นะกลุ่มเศรษฐกิจ โอ อี ซี ดี เนี่ยอ่ะญี่ปุ่นเองก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะหรือว่าเอาจัดแค่เฉพาะเอเชียเหมือนกันเยนก็ถูกจับตามองถูกไหมครับปรากฏว่าธนาคารในประเทศญี่ปุ่นและสถาบันการเงินอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็คือ Sumitomo Mitsui ดี เอส Asset Management แล้วก็ธนาคาร Mizuho Bank โอ้ชื่อใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะออกมาพูดถึงเรื่องเยนต่อดอลลาร์ในขณะนี้ที่ กำลังอยู่ในกระแสการอ่อนตัวและขาลงมาต่อเนื่องถึงแม้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นจะตัดสินใจยุติการใช้ดอกเบี้ยต่ำติดลบเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกรอบกว่าทศวรรษที่ผ่านมาไปแล้วแต่นั่นก็ยังไม่ได้ทำให้เงินเยนนั้นมีเสถียรภาพแต่อย่างใดเลยนะครับปรากฏว่าทั้งสองธนาคารนี้ออกมาบอกครับตอนนี้ที่เงินเยนเนี่ยเคลื่อนไหวแถวๆหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ตื่นอกตกใจกันไปทั่วโลกพอสมควรนะฮะว่าการที่เยนหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ทำสถิติเงินเยนที่อ่อนค่าในช่วงหลายทศวรรษผ่านมาเนี่ยทั้งสองแบงค์นี้มองกันเลยครับว่าปีนี้หนึ่งร้อยหกสิบก็ไม่อยู่ แสดงว่าอ่อนต่อนะฮะ และสิ่งที่เขามองต่อเนี่ยก็คือว่าจะอ่อนต่อลงไปเนี่ยถึงระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนต่อดอลลาร์สหรัฐภายในปีนี้อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขามองอย่างนั้น อันนี้คือมันเป็นการเทียบแค่สองสกุลเองนะฮะคือเยนกับเยนต่อดอลลาร์สหรัฐและถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเมื่อเขาเทียบสกุลหลักๆอ่อนอย่างนี้เนี่ยพอเวลาเขากลับมาเทียบสกุลในภูมิภาคแล้วเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเอาพูดง่ายเยนกับบาทเนี่ยนะครับยิ่งจะทำให้ทำไมฮะโอ้โหไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่ยิ่งถูกลงไปเรื่อยๆนะครับและถามว่าลงไปร้อยเจ็ดสิบเราจะได้เห็นเท่าไหร่ฮะยี่สิบสามต้นต้นยี่สิบสองแก่ๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับทีนี้ถามว่าทำไมเขามองว่าหนึ่งร้อยหกสิบก็เอาไม่อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนต่อดอลลาร์สหรัฐปีนี้เป็นไปได้และนั่นหมายความว่าจะเป็นสถิติของการอ่อนค่าเงินเยนในรอบเกือบสี่ทศวรรษเลยนะฮะหรือสามสิบแปดปีนับตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกเป็นต้นมา ดูสิครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันยี่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยเงินเยนเนี่ยร่วงไปแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็หมายความว่าเป็นสกุลเงินที่ให้ผลตอบแทนได้ย่ำแย่รั้งท้าย นะ มากที่สุดในสกุลเงินเอเชียณเวลานี้ และแนวโน้มเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้เป็นไปได้สูงอีกต่างหาก ด้วยเหตุผลที่เขามองก็คือว่า การที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้น ดึง ชะลอ การขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยนะครับไปจนกระทั่งถึงเกือบสิ้นปีเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้ทุกคนมองกันอย่างนั้นว่าจะไปขึ้นธันวาคมเนี่ยนะครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อะไรฮะช่วงว่างระหว่างดอกเบี้ยของญี่ปุ่นซึ่งเพิ่งจะพ้นติดลบขึ้นมาปริ่มๆประมาณแถวศูนย์นิดๆเนี่ยนะฮะ และห่างจากดอกเบี้ยของอเมริกาเอากรอบบนสุดนี่เท่าไหร่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดดูสิครับว่าดอกเบี้ยที่มันห่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆกับการที่เล่นอัตราแลกเปลี่ยนและหาผลกำไรเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็โยกเข้าเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก นะแล้วท่านผู้ชมคิดดูว่ายิ่งมีแนวโน้มว่าแบงก์ชาติสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะดึงช้าลงไปอีกและไม่ได้ลดเยอะอย่างที่คิดด้วยจำนวนครั้งไม่ได้เยอะด้วยทีนี้เหลือครั้งเดียวอีกต่างหากอ่ะให้ลดเลยสลึงหนึ่งแสดงว่าดอกเบี้ยของอเมริกาสิ้นปีนะจาก ห้าจุดห้า จะเหลือ ห้าจุดสองห้า ในขณะที่ญี่ปุ่นเองพยายามบอกว่าจะต้องขึ้นจะต้องขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะปวดหัวกับความสวิงของทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนเยนและมันก็จะไปกระทบอีกหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศก็จะมีต้นทุนที่สูงอย่างมากๆในการผลิตสินค้าของญี่ปุ่นเพื่อกลับมาส่งออกต่อแต่ในขณะเดียวกันการที่มันอ่อนนี้มันอาจจะเอื้อให้ภาวะการส่งออกของญี่ปุ่นที่ดีและเป็นไปได้ นะฮะดังนั้นเองแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่ช่องว่างของอัตราดอกเบี้ยอเมริกากับดอกเบี้ยญี่ปุ่นที่ห่างกันขนาดนี้และมันจะรักษาระยะห่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงช่วงประมาณสิ้นปีต่อให้ลงสลึงหนึ่งก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรยกเว้นว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ย เคี่ยนดอกเบี้ยตัวเองขึ้นสูงในช่วงที่เหลืออีกประมาณหกเดือนข้างหน้า แต่ก็เป็นไปได้ยากนะครับถ้าจะบีบให้จำกัดแคบลงอย่างมากๆเพราะว่าญี่ปุ่นใช้อัตราดอกเบี้ยอย่างเงี้ยซึ่งห่างจากดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยนานมามากแล้วนะครับนะฮะดังนั้นคำเตือนที่ออกมาจากสองธนาคารนี้มองว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนปีนี้นั่นแหละครับคือจุดที่ควรจะมองไม่ใช่รอมองหนึ่งร้อยหกสิบขณะเดียวกันนะครับสองสามวันเนี่ย ผู้ว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่น รัฐมนตรีกระทรวงการคลังญี่ปุ่นก็ออกมาบอกนะครับว่าพร้อมที่จะมีการแทรกแซงในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือตลอดเวลาก็ได้ก็เป็นการพยายามเตือนเตือนนะครับตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาว่าเบาๆนะครับ อย่าทำให้เยนอ่อนไปมากกว่านี้อะไรอย่างนั้นนะครับดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นตัวภายในหนึ่งปีเนี่ยนะครับเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ถ้าคิดว่าเป็นไปได้พิมพ์เป็นไปได้ถ้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็พิมพ์เป็นไปไม่ได้แล้วส่งมานะครับ